แล้วเราก็กลับมากันอีกครั้งนะฮะสำหรับ Grow a Garden เนาะในคลิปที่แล้วที่ผมหาสอนหอนหา สอนหาเมล็ดที่มันหาซื้อไม่ได้ไปนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่มันเป็น limited เนาะก็รีบหาหมากันแล้วกันหมากระดูกนะ ใครอยากรู้ว่าคือเมล็ดอะไรนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะฮะคลิปนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างนะฮะผมจะเอาตัวนี้มาใช้ทุกคนเจ้างูนะครับ งูงูสวมมงกุฎซึ่งมันหาได้จากการขุดนะใช่ไหมเออหาได้จากการขุดนะครับ คลิปที่แล้วผมได้ไปอะไรเอ่ยเฮ้ยเอ้า <laughs> และหลังจากนั้นก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้เลย นี่แล้วเอาไปปั้นมาเป็นที่เรียบร้อย เอาไปปั้นมาเป็น nightmare นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองวางลงไปนะครับ ตัวนี้มันจะใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ ถ้าเราไม่มี cosmetic อันนี้นะครับ นี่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 อันนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยมันหาซื้อได้จากร้านค้าใน Event เลย เป็น cosmetic ตอนแรกผมก็หาหลายวันมากเลย ไม่เคยเจอนะครับ <laughs> พอหลังๆมันมาติดกันเลยสามอันผมก็เลยซื้อมาหมดเลยนะครับสามอัน อ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บไอ้ cosmetic อันนี้ก่อน แล้วมาดูกันว่ามันทำงานกันยังไง มาเรามาดูกันว่าความสามารถมันคืออะไรนะครับ ก่อนไปดูกันนะฮะ ฝากด้วยนะครับดีๆนะครับสำหรับใครที่อยากหาสัตว์เลี้ยงใหม่ๆนะฮะเทพๆก็มีนะฮะ รับ gift game pass รับเติม Robux ก็มีเช่นกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปฝากด้วยนะครับผม ความสามารถของเจ้างูตัวนี้นะครับ ถ้าเราปลูกพืชที่เก็บเกี่ยวครั้งเดียวทั้งหมด ห้า ต้นนะฮะ ใน cosmetic ที่เราวางไปเมื่อกี้ และทุกๆ แปด นาทีนะครับ เจ้างูตัวนี้จะทำพิธีกรรมกินพืชเหล่านี้ และมอบรางวัลแบบสุ่มให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนั้น พืชเก็บครั้งเดียวมีอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าก่อนก็ได้ พืชที่ดีที่สุดของการเก็บครั้งเดียว ก็จะมีเป็น Orange Tulip เก็บครั้งเดียว Daffodil Watermelon นะครับ Bamboo Mushroom น่าจะเป็น Mushroom คืออันสุดท้าย อ่า Mushroom คืออันสุดท้ายนะครับ ที่จะสามารถเก็บครั้งเดียวได้ เดี๋ยวเราจะปลูก Mushroom ไปแล้วกัน ห้า ต้น ขอวาง cosmetic ก่อน นี่ อันนี้เลย <laughs> อันนี้ โอ้โห เอาไว้ เอ้ย มันต้องไว้ตรงนี้ดิ ไม่งั้นมันปลูกไม่เห็น อ่า เสร็จแล้วเราก็ปลูก mushroom ไปฮะ เห็ด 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 โอเค mushroom seed ห้าต้น สอง สาม สี่ ห้า โอเค เสร็จแล้วก็ watering can โอเค รดน้ำต้นไม้ไป ทีนี้เรามาดูกันว่าเหลืออีกกี่นาที เหลืออีกห้านาที เพราะฉะนั้นนะครับ ใส่ peacock ไป
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย เอ เอฟ เค ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ ตกวันละ สิบ บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone อ่ะ วางไป โอ้ โอ้แหลก เอาเกมค้างไปเลย เอาเอาเน็ตหลุดเหรอ อ่า เน็ตหลุดเรียบร้อย อ่ะ กลับมากลับมา เน็ตหลุดเฉยไอ้บ้า เมื่อกี้เหมือนเน็ตมันดับไปแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน อ่ะ ใครทักมาเนี่ย อ่ะ วางไป peacock รี cooldown อ่ะ ลด cooldown ได้ครับ อ่ะ เก็บขึ้นมา เสร็จแล้ว มียังไงต่อ แล้วไง ปึ๊บ ไป แป๊บนึง กิน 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 และได้อะไรมา อู้ อู้ เจ็ดแครอท เอ๊ะ มัน เอ๊ะ <laughs> เออมันได้หลายอย่างทุกคนผมอ่านไม่ทันจริงๆว่ะ นี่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 ได้หนึ่งหมื่น charcoal ห้า watering can แล้วก็หกไอเจ็ดแครอทแล้วก็โหโหโหเนี่ยได้ของดีได้ของดีมากขึ้นยังไงวะเฮ้ยมันยังไงกันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองวางอีกแบบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวลองวางอ่าเห็ดไปนะฮะแล้วก็ปั้นเห็ดนิดหน่อยนะแล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ผมว่าพอแล้ว ดูกันว่าจะเป็นยังไงอันนี้ผมได้ทำเป็นอ่า rainbow ด้วยนะครับดูซิว่าไอสิ่งที่ได้มามันจะคุ้มกันไหมอยู่ตรงกลางหน่อยเพื่อนอยู่ตรงกลางนิดนึงเฮ้ย มันเล่นสคอบ map เลยโอ้แพนเค้กอยู่ตรงนี้โบล ในระหว่างรอครับ ในระหว่างรอ ใกล้ยังยังใกล้แล้ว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  อุ้ยได้บ่วงมาเอ้าปึ๊บปึ๊บอ่า ready เข้ามาไหนดูซิจะได้อะไรรอบนี้ขอดีๆกินเข้าไป mutate เยอะด้วยนะเนี่ย มับ มับ เอ๊ะ โอ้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  เฮ้ยยิ่ง mutate เยอะยิ่งได้ของเยอะผมไม่รู้ว่าได้อะไรมั่ง <laughs> อีกแล้วอ่านไม่ทันครับเดี๋ยวเขาอ่าเดี๋ยวผมไป stop คลิปดูก่อนแป๊บหนึ่ง ไหนดูซิอ๋อมันจะมี power บอกนะฮะมันกินอันนี้คือสามสิบสาม power โอ้ตอนแรกมันกี่ power นะตอนแรกสามสิบ power อ่า มันก็ไม่ได้ต่างกันนี่หว่าแต่มาดูกันว่ามันได้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะสามสิบสาม power สามอย่างแรกคือเงินแล้วก็ watering can ห้าแครอทห้า harvest tool ห้า bamboo ห้าแล้วก็ blend jelly ห้าซุปอีกสองครับ blend jelly คืออันนี้อาหารครับให้แซมได้ไหม blend jelly อ๋อ บวก เอ็กซ์ พี นิดหน่อยเดี๋ยวลองดู pumpkin มั่งมา pumpkin มันปลูกได้รอบเดียว มองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ สภาพอากาศมาแล้วกินเข้าไป แล้วรอบนี้เราจะได้อะไรดูกัน ได้ของดีๆหน่อย ปุ๊บยี่สิบ power ครับอืม เราต้องแบบผมมองว่าเราต้องทำให้มันเป็น rainbow แล้วก็คือผลยิ่งแพงผมว่ามันน่าจะยิ่งให้ของเยอะนะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเวลาปั้นสักแป๊บหนึ่งแล้วกันปั้นแบบว่าปั้นให้มันเป็น rainbow ให้หมดเลยนะฮะแล้วก็จะใช้เป็นเห็ดละกันเนาะ ตอนนี้ผมปลูกเห็ดไว้ห้าต้นแล้วก็ล็อกครับแล้วก็วาง Spino แล้วก็วาง tiger อ่ะแล้วเราก็จะปลูกแครอทไว้ mimic กับ peacock วางไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะวาง honey sprinkler ไว้ตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะให้เจ้า tiger มันเปลี่ยน buff ให้รอครับรอดูผลลัพธ์อย่างเดียว น่าจะติดเยอะแล้วแต่ผมสงสัยอันหนึ่ง อันนี้มันไม่ยอมติดเว้ย เนี่ย มันติดสปริงเกอร์ผมแค่อันเดียวแล้วมันก็ไม่ยอมติดเลยไม่เป็นไร วางลงไปครับ นี้เราเอาขึ้นมาก่อน favorite เอาออกให้หมด ล็อก โอเค อันที่ติด rainbow ก็ล็อกไว้ครับ อันนี้ไม่ติด อันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ มันไม่ยอมติดสถานะอะไรเลย อ่ะ เสร็จแล้วก็เก็บ butterfly มาเหมือนเดิม แล้วก็วางเซตเดิมไปนะฮะ Spino กับ tiger ปลาหมึกแล้วก็ peacock อืมทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตอนนี้น่าจะติดได้เยอะแล้ว step ก็คือเราจะวางเห็ดไป ห้า ผลนะฮะ แล้วก็วางแครอทเต็มเลย แล้วผมก็วาง tiger วาง Spino วางปลาหมึกนะครับ แล้วก็วาง peacock แล้วก็ล็อกไว้ ห้า ผลนะครับ แล้วก็ให้มันย้ายสถานะไป แล้วก็ให้ tiger มันเปลี่ยนสถานะแครอทแล้วก็ให้ Spino มันย้ายเข้ามาตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ butterfly นะครับ แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็ให้ butterfly มาติดให้ให้ได้ ห้า ผล แต่อันนี้ขาดผลหนึ่งที่ไม่ได้เป็น rainbow เสร็จแล้วพอติดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ล็อกไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็ปล่อย tiger กับ Spino เหมือนเดิมนะครับ ให้มันย้ายเข้ามา พอย้ายเข้ามาเยอะได้สักพักหนึ่งแล้ว วางเป็น T-Rex แทนนะครับ แล้วก็เก็บ tiger กับ Spino ออก แล้วก็ปลดล็อกให้มันขยายพันธุ์นะฮะ แต่บางต้นมันก็ไม่ค่อยติดนี่ อย่างเช่นตรงนี้ แต่ไม่เป็นไร สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือของ <laughs> มาดูกันว่ามันจะได้ไหม <laughs> มันจะได้เยอะกว่านี้ไหมไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ เห็ดห้าต้นนี่ติด rainbow mutate เป็นสิบนี่ เราจะได้ของเท่าไหร่ ต้องไปนั่งย้อนคลิปดูอีกแล้ว แล้วก็ต้องไป stop ดูว่าได้อะไรบ้าง ผมว่าผมก็วางแพนเค้กไว้เยอะนะ <laughs> ไม่ค่อยมาตรงกลางกันเลย เอาละ อีกหนึ่งนาทีครับ เออ เข้าไปกิน กินแล้วได้อะไร ได้อะไร โคตรตึงๆ อุ้ยสี่สิบสองตัวโอ้ <laughs> สี่สิบสอง power league เอ๊ะ มา อ่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เมื่อกี้ไม่ได้มองไม่ทันนะฮะ แต่มันน้อยมากเลยครับ เจอกันครับผม ไปแล้ว ขายทิ้งดีไหมเนี่ย